บ่มีเงินกีบจักกีบอยู่นี่อยู่ในกระโต ไอเอ ไอเอยากเข้าอัน
มองนี่เขาเอิ้น
มีเงิน5,000 กีบ
มองใดมองนี้
ฮะ
มองนี้เรียกอะไร
อันนี้ว่าบ้านสร้างไห้
บ้านสร้างไห้
ฮะ
บ้านช้างให้มั้ง
แอร์เจ้าอะไรเพิ่นบ่ได้กินข้าว
นะครับเดี๋ยวดู วิวสองข้างทาง
ก็เลยเอ้า อย่าบ่กิน
นะครับ
ก็ลืมว่าสิห่อนั้นมาให้เราก็ลืม
อันนี้ไกด์สาวของเราครับ
สวัสดีค่ะ
เอื้อยกระดิ่งครับ
สบายดีเจ้า
สบายดีเจ้า อันนี้คือทีมงานของเราทุกท่านนะครับ แต่ก็ดำนิดนึงหน้าดำนิดนึงนะฮะ
ทำไมล่ะคะ
แสงมันย้อนนิดนึง
ความจริงมีข่าวนะคะ
จริงๆขาวใช่ไหม
ค่ะบอก
ฟัง
เฮ้ยแบบมีดให้แม่หน่อยนะลูก มีดกับจานไปนึงเด้อ มีดกับจานไปนึง จานเออ บอกหัว
อันนี้แม่น้ำโขง
ค่ะ
เป็นแม่น้ำโขง
ตอนนี้เรากำลัง
อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองอะไร
ทวนน้ำขึ้นไป เมืองหลวงพระบาง
เมืองหลวงพระบางอยู่นะกำลังทวนน้ำขึ้นไปเรากำลังทวนขึ้นไปกลับไปยังประเทศจีนมั้ง <laughs> โอ้ ครับ ไม่มีสันดอนเลยเนาะ
มีค่ะเดี๋ยวจักหน่อยจะมี
มีเนาะ ข้างในจะมีสันดอน
แต่ว่าน้ำช่วงนี้ก็ถือว่าขึ้นแรงแล้ว
ไม่มีเรือคนจับปลาบอก
มีบ้างค่ะ
มีบ้าง เขาจับปลากลางวันหรือกลางคืน
กลางวันกับเขาไหลมอง
อ๋ออะไรครับ
ก็มีอยู่หักบ่หลายแต่ว่าต้องแรงๆค่ะช่วงนี้ก็บ่ไหว
อ๋อ เขาข้างหน้าสวยอยู่ ที่นี่กินปลาอร่อยมากเมื่อเช้าก็ไปตลาดเช้ามาก็ มีปลาอยู่หลายปลาตองปลากาย อุ้ยสารพัดปลาเลยปลากระโห้ก็มี ปลาเนื้ออ่อน เมื่อยละถือกล้องนาน อันนี้เป็นสันดอนเด้